เจอดูถูกหนักจนต้องพักคอมเมนต์ มินนี่ ภัณฑิรา เปิดตัวคบ กี้สราวุธ จนโดนดราม่าเป็นของเล่นไฮโซ ควงกันหวานฉ่ำฉ่ำตลอดตลอดรัวรัวตั้งแต่เปิดตัวคบหาศึกษาดูใจกัน สำหรับไฮโซกี้ หรือสราวุธ เสรีธรณกุล กับนักแสดงสาววัยรุ่นสร้างตัวอย่าง มินนี่ ภัณฑิราพิพิธยากร แต่ล่าสุด มินนี่ กลับถูกชาวเน็ตปากมากวิจารณ์รุนแรงแบบไร้ซึ่งเหตุผล หลังลงรูปไลฟ์สไตล์กินหรูอยู่แพง เที่ยวแพง ทั้งเที่ยวต่างประเทศกินโอมากาเสะชีวิตดีๆและอื่นๆบางรายดูถูกดูแคลนหนักจนหน้าชา มีที่บอกว่าเป็นเหมือนเด็กเอ็นบ้างก็บอกว่าเป็นของเล่นไฮโซงานนี้ มินนี่ มิได้โต้กลับเหล่าชาวเน็ตปากเสียขี้เหยียดคน แต่ก็ได้เคลื่อนไหวในส่วนของตัวเธอเองด้วยการปิดช่องคอมเมนต์ไม่ให้ชาวเกรียนขี้เผือกเข้ามากระทำย่ำยอ อีเธอถึงในโซเชียลส่วนตัวซึ่งต่อมาชาวเน็ตใจร้ายก็ยังตามมารังควานเธอในรูปอื่นๆอีก จนมีคนอีกกลุ่มเขามาตอบโต้แทนสาว มินนี่มิให้เธอตกเป็นเหยื่อเพียงฝ่ายเดียว เจอดูถูกหนักจนต้องพักคอมเมนต์ มินนี่ ภัณฑิรา เปิดตัวคบ กี้สราวุธ จนโดนดราม่าเป็นของเล่นไฮโซ ควงกันหวานฉ่ำฉ่ำตลอดตลอดรัวรัวตั้งแต่เปิดตัวคบหาศึกษาดูใจกัน สำหรับไฮโซกี้ หรือสราวุธ เสรีธรณกุล กับนักแสดงสาววัยรุ่นสร้างตัวอย่าง มินนี่ ภัณฑิราพิพิธยากร แต่ล่าสุด มินนี่ กลับถูกชาวเน็ตปากมากวิจารณ์รุนแรงแบบไร้ซึ่งเหตุผล หลังลงรูปไลฟ์สไตล์กินหรูอยู่แพง เที่ยวแพง ทั้งเที่ยวต่างประเทศกินโอมากาเสะชีวิตดีๆและอื่นๆบางรายดูถูกดูแคลนหนักจนหน้าชา มีที่บอกว่าเป็นเหมือนเด็กเอ็นบ้างก็บอกว่าเป็นของเล่นไฮโซงานนี้ มินนี่ มิได้โต้กลับเหล่าชาวเน็ตปากเสียขี้เหยียดคน แต่ก็ได้เคลื่อนไหวในส่วนของตัวเธอเองด้วยการปิดช่องคอมเมนต์ไม่ให้ชาวเกรียนขี้เผือกเข้ามากระทำย่ำยอ อีเธอถึงในโซเชียลส่วนตัวซึ่งต่อมาชาวเน็ตใจร้ายก็ยังตามมารังควานเธอในรูปอื่นๆอีก จนมีคนอีกกลุ่มเขามาตอบโต้แทนสาว มินนี่มิให้เธอตกเป็นเหยื่อเพียงฝ่ายเดียว